สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Python อีกนะ Python อันนี้บางทีเขาเรียก Spyder Python นะ เห็นว่านะหน้าจอจะมีสีสันสวยงามกว่านะ Python อันแรกนะคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราดูวิธีการติดตั้งนะดาวน์โหลดติดตั้งใช้งานเบื้องต้นทำยังไงกัน พิมพ์ตัวนี้เลยนะ Anaconda มันก็จะมีตัวเลือกให้เรานะ เดี๋ยวเราก็เลือกนะ Anaconda Python เวอร์ชัน3.7 ดาวน์โหลดนะคลิกละ มาที่ตำแหน่งนี้ คลิกที่ Product เนี่ย มีทั้งนะฟรี มีทั้งนะเสียเงินนะ ก็เลือกตัวนี้ ถัดไปนะ เลือกดาวน์โหลดนะ ใครใช้เครื่อง Mac ก็เลือกให้ตรงนะ ตอนนี้ใช้ Windows นะ ดาวน์โหลดละนะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะก็ มีโปรแกรมตัวนี้นะจะถูกเก็บไว้ที่นะแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้เก็บไว้ที่ Directory Download นะ ต่อไปเราจะรันโปรแกรมนี้นะ ก็คือติดตั้งในเครื่องของเราละนะ คลิกเมาส์ขวานะขึ้นเมนูย่อยนะคลิกที่ปุ่มรันตัวนี้นะ กดละ มาตรฐานนะ Windows ติดตั้งจริงไหมตอบจริงนะกดละ มันก็เริ่มทำงานแล้วนะ Python นะเวอร์ชันอะไรนะคลิก next นะ ยอมรับไหมนะเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ยอมรับ ใช้ทุกคนไหมนะใช้เครื่องเดียวเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะเลื่อนมาข้างบนตัวนี้ ใช้คนเดียวเอาตัวนี้นะ ถัดไป next มันก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตั้งใน นะ directory นี้นะ ก็คลิก next ต่อไป ถัดไปก็นะติดตั้งละนะ แล้วก็รอให้นะ แถบสีเขียววิ่งเต็มนะ ติดตั้งเรียบร้อยละนะ คลิก next ต่อนะ อันนี้ก็นะมีตัวอื่นๆนะจะถูกติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับคลิก next ต่อ เรียบร้อยละนะติดตั้งเรียบร้อยละ การรันโปรแกรมเนี่ยนี่คือของใหม่ที่เข้ามานะ ก็ไปที่เนี่ย มุมล่างซ้ายสุดเนี่ยมาตรฐาน Windows นะคลิกที่ปุ่มนี้ นะก็จะมีชื่อโปรแกรมใหม่ที่ติดตั้งเข้ามาเนี่ย ถ้าใครทำ2คลิปพร้อมกันเมื่อกี้อาจจะมีชื่อเดิมเนี่ย Python อันก่อนหน้านี้ติดมาด้วยนะ แล้วก็เลือก Spyder เนี่ย เพราะฉะนั้นชื่อนี้นะอาจจะมีชื่อ Python ชื่อ Spyder ชื่อ Anaconda เนี่ย คลิกที่ปุ่มนี้แหละ นะเข้ามาที่นะ Spyder เวอร์ชัน5นะนี่คือเข้ามานะ สู่การใช้งานของโปรแกรมนะ Python ละนะ รอสักพักหนึ่ง เข้ามาที่หน้าจอนี้ละเนี่ย เข้ามาครั้งแรกนะมันก็ถามว่าอยากจะไปทัวร์กันไหมเนี่ยก็คือไปอ่านหนังสือคำแนะนำในการใช้งานกันนะ ใครว่างก็อ่านนะหรือนะไม่อ่านก็กดตัวนี้ไป ลักษณะของนะ Spyder Python นั่นนะตัวนี้จะเป็นนะส่วนของการ เขียนโปรแกรมนะ Windows Editor ของการเขียนโปรแกรมนะ ส่วนนี้เป็น Windows Output นะบวกลบคูณหารแสดงผลลัพธ์นะ ในส่วนของ Output นะเราก็ลองบวกลบคูณหารนะ1บวก2 Enter 2คูณ3 Enter นะ12หาร5นะหารเอาเฉพาะเศษนะนี่ทดลองใช้งานกันนะ แต่ถ้าจะเขียนโปรแกรมเราก็มาทางด้านนี้นะ โปรแกรม Editor นะ Editor การเขียนโปรแกรมก็ นะใช้ตัวอย่างนี้ตลอดนะเพื่อเน้นให้เข้าใจง่ายว่า Input 3 บรรทัด ประมวลผล 2 บรรทัด แสดงผลลัพธ์ นะสูตรมาจาก Heron Formula นะ พอพิมพ์โปรแกรมเสร็จแล้ว 7 บรรทัดนะสั่งให้รันทำยังไงก็คลิกที่ปุ่มนี้นะคลิกที่ปุ่มนี้นะลูกศรสีเขียวตัวนี้นะ คลิกแล้วผลลัพธ์ก็จะมาโผล่ที่นี่ นะส่วน 4-5 บรรทัดนี้ก็เนี่ยโปรแกรมอยู่ไหนนะรันยังไงก็วางก็อ่านกัน พิมพ์โปรแกรมสั่งรันผลลัพธ์เนี่ย เพราะในคลิปนี้ก็แนะนำการติดตั้งนะการใช้งานเบื้องต้นนะ พิมพ์โปรแกรมนะถ้าจะเซฟก็มาตรฐาน Windows แหละนะไฟล์เซฟตัวนี้ โปรแกรมนะที่เราติดตั้งนะ Anaconda กลุ่มต่างๆเก็บไว้ที่ไหนก็ค้นหาดูนะแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันตอนนี้อยู่ที่ Anaconda 3เนี่ยแล้วก็ตัวนี้นะถ้าต้องการความสะดวกในการทำงานก็เอาตัวนี้ไปทำ shortcut ไว้ที่เดสก์ท็อป ในคลิปนี้ก็แนะนำนะ ดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งแล้วใช้งานเบื้องต้นบวกลบคูณหาร เขียนโปรแกรมแล้วรันให้ดูนะ อย่าลืมเซฟโปรแกรมด้วยนะ ฝึกเซฟโปรแกรมด้วยนะ แล้วก็เนี่ยโปรแกรมนี้นะบางทีก็เรียก Python บางทีก็เรียก Spyder บางทีก็เรียก Anaconda เนี่ยกลุ่มเดียวกัน อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะ ใครต้องการนะเรียบง่ายก็ Python 3.10.2 ใครต้องการสีสันสวยงามก็ Spyder Python เนี่ย ตัดสินใจกันเองนะว่าจะใช้ Python ตัวไหนเนี่ย แล้วก็คลิปต่อไปก็จะแนะนำนะ Editor หรือภาษาคอมพิวเตอร์ฟรีอีกหนึ่งตัวเนี่ย Maxima ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ